เบาที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเลขเด็ดฮานอยฮานอยวันนี้นะครับผมทางเลขเด็ดเบาทีนะครับผมเนาะซึ่งฝั่งนี้ลงเฉพาะแนวทางฮานอยตอนนี้นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นเบาที่ขอสวัสดีนะพี่มาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยในมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะนะครับตามกันต่อสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันศุกร์ที่สิบสองนะครับวันที่สิบสอง สิบสองนะครับธันวาคมหกแปดนะครับซึ่งนะครับสำหรับสูตรในทางฮานอยวันนี้นะครับผมใช้เด่นสามตัวนะแต่ว่าผมเน้นตัวเด่นสามพี่น้องนะครับพี่ปกวีนะครับผมนะครับเมื่อวานผมเน้นที่เจ็ดนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะมาชิกที่ชอบแคปไว้จดไว้นะนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะเข้ามาแล้วนะครับผมเนาะนะครับชมเพลินๆไปถ้าเกิดชื่นชอบก็ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวสรุปผลก่อนนะครับผมเนาะ อ่า วันที่สิบเอ็ดเมื่อวานนะเทียบเคียงสีน้อยนะคือเก่านะครับผมเนาะนะครับ อ่ามีน้อยกิจเนาะ อ่าน้อยกิจนะนะครับ พิเศษเนาะ ปกตินะ แล้วก็ วี ไอ พี อ่านะเทียบเคียงสีน้อยนะครับผมอ่าน้อยกิจเจ็ดสองสามเก้าสี่นะ เจ็ดสองสามเก้าสี่แล้วก็พิเศษหนึ่งศูนย์เจ็ดหกห้า หนึ่งศูนย์เจ็ด หกห้านะแล้วก็อ่าปกติหกหกแปดแปดเก้าเนาะ หกหกแปด แปดเก้านะแล้วก็อ่า วี พี สองศูนย์สองแปดหนึ่งเนาะ สองศูนย์สอง แปดหนึ่งนะครับ วี ไอ พี เดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะนะครับก็ค่อยดูไปนะที่มาเช็คสำหรับใครที่มาติดตามใหม่เนาะนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง หกแปดเนาะผมเด่นนะหกเจ็ดศูนย์นะเด่นสามตัวแต่ว่าผมเน้นนะครับเด่นตัวเดียวด้วยนะครับสำหรับสามพี่น้องเนาะพี่ปกวีนะนะครับอ่าเด่นหกนะเมื่อวานหกหนึ่ง หกสอง หกสามเด่นเจ็ดเนาะเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เด่นศูนย์เนี่ยศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่เดี๋ยวมาดูกันว่าในชุดจับคู่เนี่ยนะครับมีชุดไหนเข้ามั่งสำหรับวันนี้เป็นมัดรวมนะนะครับผมนะครับอ่ากระชาติไม่ลงเจ็ดสองสี่ เก้าสี่มีไหมนะครับสองสี่ไม่มีเก้าสี่ก็ไม่มีเนาะผมเด่นหกกับเจ็ดนะเด่นหก เจ็ด ศูนย์อ่าเอาเลขเด่นเป็นตัวตั้งเนาะนะครับเอาเลขเด่นเป็นตัวตั้งเนี่ยมาสิแล้วนอกกิจอ่ะนะครับเจ็ดสองสาม เก้าสี่นะครับเจ็ดสองสามหนึ่งไม่มีนะนะครับหกสี่ก็ไม่มีนะมาสินะครับไม่ลงเนาะนอกกิจนะ เก้าสี่ก็ไม่มีเนาะนะครับเออเจ็ดไปอยู่หลักร้อยเนี่ยมาเช็คอ่ะเจ็ดเออนะครับ นะครับอ่าแล้วพี่อ่ะพี่หนึ่งศูนย์เจ็ดหกห้านะนะครับอ่าสำหรับเลขวิ่งผมเนี่ยนะครับเจ็ดเนี่ยผมเน้นอ่าสามพี่น้องเนาะนะครับมีนอยพี่ปกวีนะก็จะมาที่ศูนย์เจ็ดชุดนี้เนาะ นะครับแต่มาเข้าศูนย์เจ็ดด้วยนะอ่ะเข้าคู่เข้าด้วยคู่นี้เนาะ นะครับเออนะครับเริ่มต้นมาพี่เลยนะครับเอาเขียวๆก่อน นะนะครับผม ขีดเขียวก่อนเนาะ อ่านี่นะเจ็ดทำงานแล้วหนึ่งละเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมากลับตัวเนาะแล้วหกห้าหกห้ามีไหมหกห้าไม่มีนะหกลงอยู่ในตัวเด่นนะหกลงอยู่ในตัวเด่นเอานะครับผม แล้วก็ปกตินะหก หกแปดแปดเก้าเนาะหกหกแปดแปดเก้านะครับผมอ่าไม่มีนะครับผมเนาะนะครับแต่หกลงนะ นะหกลงเนาะนะครับแปดเก้าแปดหกก็ไม่มีนะครับผมอ่าแล้วก็ วี พี นะสองศูนย์สองแปดหนึ่งอ่าศูนย์สองสองศูนย์มาชุดนี้นะครับผม นะครับผมมาชุดนี้เนาะ นานนะครับผมอ่ะนะครับผมสรุปนะเมื่อวานนี่นะครับอ่าเข้าจับคู่เนาะ ครับอ่ามีศูนย์สอง วี พี แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ในรอบพิเศษนะสำหรับเมื่อวานนะครับเอา นะนะครับผมก็ เจ็ดลงอยู่นะสำหรับเมื่อวานนะนะครับแต่มาในรอบพิเศษเนาะ นะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับส่วนในทางฝั่งนี้เนาะนะครับอ่ะวันนี้ตามกันต่อในมาชิกสลับแนวทางฮานอยวันนี้เลขเด่นฮานอยนะนะครับเป็นมัดรวมนั่นแหละนะครับผมนะครับเพชรเขียวสีน้อยนะครับมาขีดพิเศษปกติแล้ว วี ไอ พี นะแต่ละผมจะมีเลขวิ่งนะครับอ่าสามพี่น้องด้วยนะครับผมอ่ะนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับผม นะครับ ฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอย วัน นี้นะครับทุ่มก่อน ทุ่มก่อนทุ่มก่อน ฮานอยวันนี้วันที่สิบสองเดือนสิบสองนะวันนี้นะครับผม อ่าสิบสองเนาะ สองทับ สิบสองทับ หกแปดนะนะครับผมอ่ะก็คัดคือเก่านั่นแหละนะไม่ใช่ นะครับมารวมในช่องนี้นะครับผม บางคนอาจจะรู้แล้วว่าตัวเลขผมมาจากไหน <laughs> อ่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ผมเพิ่มมาเลขวิ่งนะครับสำหรับฝั่งนี้เนาะอ่ะมาดูตัวเด่นนะนะครับ เด่นนะนะครับผม ผมเด่นนี้นะสำหรับวันนี้นะครับซ้ำตัวคือเก่านะครับผมเลขวิ่งผมเนาะนะครับ สำหรับอ่าในตัวเด่นนะนะครับ อ่ะเด่นนะครับ เด่นสามตัวคือเก่านะครับผมมีนะครับ อ่าเก้านะ สอง มีเจ็ดนะสลับอ่าตัวเด่นผมนะครับอ่าตรงใจไหมนะครับตรงใจแคปนะเดี๋ยวผมมัน เน้นนะครับสำหรับอ่าสามพี่น้องเนาะนะครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับเก้า สอง เจ็ดนะสำหรับ อ่าตัวเด่นเด่นสามตัวนะนะครับผมแล้วก็สองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ คัดแล้วนะครับผมตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะเด่นเก้าก็จะมีนะครับ อ่าเก้าแปดนะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะเด่นเก้านะครับผมและเด่นสองอ่ะนะครับ สองห้านะนะครับ สองหกนะแล้วก็ สองเจ็ดนะเด่นสองและเด่นเจ็ดอ่ะนะครับอ่าเจ็ด สามนะนะครับเจ็ด สี่นะแล้วก็ เจ็ด ห้านะเด่นเจ็ดนะครับอ่าเบิ้ลนะนะครับ สอง สอง เจ็ด เจ็ดนะครับสลับนะครับสอง สอง เจ็ด เจ็ดนะครับสลับในทางเบิ้ลเนาะอ่าเดี๋ยวมาเน้นในตัวเด่นนะครับผมจะผู้เด่นเนาะนะครับ เด่นละสามชุดนะชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับผมเนาะนะครับอ่ะเด่นเก้านะนะครับ อ่ะเด่นเก้ามีเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะผมเน้นนะครับเด่นเก้าเนาะเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้านะเด่นทางไปอย่าลืมมันทางกลับถ้ามีกำลังก็ระวังหกหน่อยและเด่นสองอ่ะสอง ห้า สอง หกแล้วก็สอง เจ็ดนะครับเด่นสองผมเน้นนะครับ อ่า สอง หก หก สองเนาะนะครับดูแล้วกันถ้ามีกำลังเนาะแล้วก็เด่นเจ็ดอ่ะเจ็ด สาม เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด ห้าในมาชิกสำหรับเด่นเจ็ดนะ อ่าผมเน้นเจ็ด ห้านะเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดเดินทางไปอย่าลืมทางกลับเนาะอ่าเบิ้ลก็สอง สอง เจ็ด เจ็ดสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับผม อ่าอันนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะนะครับผมอ่ะนะครับแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็ตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะ อ่านะครับ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผมชุดแรกนะนะครับอ่า อ่ะนะครับในชุดสามตัวนะนะครับชุดแรกเนาะนะครับ อ่า แปด ห้า สามนะนะครับแล้วก็ อ่า ศูนย์ หก สี่นะแล้วก็ อ่า หนึ่ง เจ็ด ห้านะครับสำหรับชุดสามนั่งเนาะนะครับเอาขวางดีกว่าเอานะครับคัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ นะชื่นชอบแคปเลยนะนะครับ ชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับถือว่าคัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเย็นนะครับว่าเป็นอย่างไรเป็นมัดรวมเด้อนะครับผมเป็นมัดรวมนะคือเก่านั่นแหละนะครับผม อ่ะนะครับอ่าวันนี้นะนะครับผมเด่นนะครับอ่าสามพี่น้องเนาะนะครับสำหรับสามพี่น้องนะพี่ปกวีนะวันนี้ผมเน้นนะครับสำหรับวันนี้เนาะ สองนะนะครับบวก สาม นอนะพี่ปกวีนะมาชิอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางฮานอยเลขเด็ดฮานอยวันนี้นะครับทางช่องนะครับอ่าเลขเด็ดเบาทีนะนะครับผมเออนะครับเป็นช่องทางใหม่นี่แหละครับแต่ช่องทางไม่ใหม่หรอกแต่ว่าเออเพิ่งจะมาลงคลิปนะครับผมวันนี้ก็เด่นสามตัวนะนะครับชื่นชอบก็ประมาณนี้นะครับแคปไว้จดไว้เนาะนะครับผมอ่าเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสองห้าสองหกสองเจ็ดอ่าเจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้านะครับผมอ่าเด่นละสามชุดนี่แหละนะสมาชิกเด่นละสามชุดอันนี้คือตัวเด่นเนาะบางที แล้วแต่สมาชิกจะจับคู่ก็ได้คือกันนะครับสำหรับตัวเด่นเนาะนะครับเน้นเก้าหนึ่ง สองหกแล้วก็เจ็ดห้านะสำหรับตัวเน้นผมถ้าเกิดมีกำลังก็ระวังกระดูกหัวเนาะสองสองเจ็ดเจ็ดนะสำหรับในทางเบิ้ลนะครับผมบางคนชุดประหยัดก็จะมีแค่นี้นะครับถ้าจะเป็นชุดประหยัดเนาะบางทีก็ต้องระวังตัวรองก็ถือว่าคัดแล้วสามนั่งก็สามห้าสี่ศูนย์หกสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเย็นนะครับยังไงขอให้มาในตัวเน้นพี่ปกวีในขอให้สองมาสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับไปสู่เป็นทางในสมาชิกที่ชอบแค่ไว้จดไว้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ